ตอนไหนที่เราไปเที่ยวใช่ไหมเราก็จะถ่าย
ใช่อ่ะ สวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นครพนมนะคะ อันนี้เราก็มาแวะพักที่
ชิมชิมน้ำ
ร้านอาหารค่ะ
กะปิก่อน
เป็นร้านอะไรนะ
ร้านอะไร
ไม่ไม่รู้จักชื่อร้าน
ร้านข้าวปุ้น
ร้านข้าวปุ้นเหรอ
แต่ว่าอาหารอะไรลูก
นี่ไงก็อยู่ในนี้น่าจะมี
ร้านข้าวปุ้นค่ะ มีอาหารตามสั่งเลยนะคะ
นี่ไงอาหารตามสั่งเลย โชว์ป้ายให้ดูหน่อย
เนี่ยค่ะ
เป็น ข้าวปุ้นน้ำนัวนะครับ มันจะมีน้ำปลาร้ากับน้ำ
กะปิ
กะปิ
กะปินะครับ เป็นของดีเมืองธาตุพนม
แต่ค่ะ เขากำลังคิดที่ทำอยู่
เรากินก่อน
ของดีของอร่อยนะครับ เราก็ต้องแวะมาชิมสักหน่อยเนาะ
อือหือ
ขอข้าวปุ้น
เป็นไงฮะรสชาติเป็นไงชิมยังลูก
แม่ไม่ให้ข้าวปุ้นอยู่
นัว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ชิมนะ
อ่ะเดี๋ยวข้าวปุ้นให้ยิบสี่
ต้มน้ำปลาร้านัวมาก
รสชาติเป็นไงครับ แซ่บไหม
โอ้โหสุดยอด
เค็ม <laughs> หอม
หอมปลาร้า
กินแบบว่าเตะจมูกมากเลยนะ
สงสัยต้อง
ปลาร้า
ได้สั่งข้าวปุ้นเพิ่มแล้วค่ะ
ปลาร้า เต็มเต็ม
ข้าวปุ้นน้อย
ใช่ เพราะว่า
โอ้ให้ข้าวปุ้นน้อย
จะไม่พอ
เอาข้าวปุ้นเปล่า
เพราะว่าอันใช่ เพราะว่าอันนี้กินกับน้ำกะปิแล้ว มันก็ต้องต่อด้วยน้ำปลาร้าค่ะใครนัวไม่พอมีชูรสให้ด้วยนะคะ
แม่ไม่เคยถ่ายออกแบบนี้เลย
เติมชูรสเพิ่ม
แต่ตอนนี้เหมือนแม่จะดังอย่างนี้แล้ว
ลูกอย่าลืมนะลูกเอาข้าวผัดมาด้วยนะ
อือหือ
อย่ากินอย่าลืมกินข้าวผัดนะเดี๋ยวมันกินนั้นเยอะมันจะไม่หมด
อันนี้ ไม่ค่ะหมดข้าวผัด
ข้าวปุ้นนี่เหมือนเขาเอาไปต้มก่อนวะ
ต้องลอง ข้าวปุ้นคือข้าวปุ้นลวกสดสดค่ะ เขาหมายถึงไม่ใช่ว่าทำทิ้งไว้ คือเขาเอามาสดสดเลย
อ๋อข้าวปุ้นเอา
บีบสดค่ะข้าวปุ้นบีบสด
อ๋อทำสดใหม่ๆเนาะ
ใช่
เขาก็ติดป้ายบอก
มันเยอะเกินเนาะ
เป็นยังไง สดสด
ใช่
บีบสดๆอ๋อเมื่อกี้เห็นเขาเขียนป้ายบีบสดเพราะ
บีบสด ใช่ ไม่ใช่
ไม่เข้าใจนึกว่าเขาบีบมะนาว
ปกติที่บ้านที่ที่เรา
เราสั่งข้าวผัดด้วยนะคะ
ที่เรากินคือ
นี่ข้าวผัดนะครับ
คือ
แอบกินแตงอะ
คือที่บ้านเราอ่ะ ที่ที่เรากินอ่ะ เขาจะทำสำเร็จ
จะเป็นนุ่มๆเด้งๆ
ใช่แต่นี่คือเส้นสดบีบสดสดร้อนร้อนๆรสชาติมันจะหอมนัว นัวกับปลาร้านี่แหละค่ะอืม
น้ำนิดเดียวพอ
อืม ว้าสุดยอด
ชิม ของอร่อย
เอามาให้คุณแม่ก็ได้นะคะ
เอา
คุณแม่ผสมน้ำนะคะ
ตักผัก
ผสมน้ำกะปิน้ำปลาร้าเลยนะคะ
เอาผสมกันเลยได้ไหม
ผสมได้ค่ะ เอาเส้นมาอีกนิดนึง
ก็อันอันนี้กะปิ อันนี้ปลาร้าเนี่ยสลับกัน
ทำไมน้ำตาลขึ้นนิดเดียวเอง
ไม่มันอร่อยอยู่แล้ว นัว นัวไม่พอมีชูรสเพิ่ม
จะเอาอะไรก่อนดี
แล้วกินกับผักลวก อันนี้ก็อร่อย อร่อยทั้งสองค่ะ ผสมเลย ผสมเนี่ยได้รสชาติแบบว่า
ถ้าใครไม่กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ
ใช่ ไม่ถึง
มาไม่ถึงธาตุพนม
รูปรับสิคะ
ปีไก่มาแล้ว นี่ น่ากินไหมครับ ปีกไก่ธาตุพนมนะครับ ใส่น้ำ
โอ้นิดนึง
น้ำปลาร้าด้วยลูก
ใช่ ใส่น้ำปลาร้านิดนึง
ปลาร้ากะปิ
ปรุงก่อน
ใส่นิดนึงก็ได้
กะปิลูกอาจจะ
ปรุงก่อน
ให้พอได้กินมัน
จะจะ ใส่พริกเข้าไปเพิ่มความเผ็ด
แต่ว่า กินนิด
พริกพริกขึ้นจมูก
กินเตะจมูกเลยค่ะ
ติดจมูกเลยเต็มเต็มปลาร้า
ไม่น่าเอาหน้าไปใกล้เลย
ที่บ้านที่บ้านที่ว่าชอบให้ยายเล็กทำให้กิน
เต็มเต็มเน้นเน้น
นี่แม่จะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ
นี่เรามากินถึงที่แล้วนะ
แม่ใส่แต่พริก ใช่เราเรามาทิ้งเขาเราต้องกิน
ไม่งั้นมาไม่ถึงนะครับ
เหมือนมาไม่ถึงเราต้องกินอาหารประจำ
เพราะอันนี้คือเมนูแนะนำอันนี้เป็นปลาร้า
จ้ะ
อืม
นี่เป็นปลาร้าใส่นิดนึง
ไม่ค่อยชอบกะปิ
อืมนิดเดียวไม่เผ็ดหรอกลูก ใส่เยอะได้
อะไร
น้ำปลาร้าไม่เผ็ด
อะ
ใส่เยอะได้
อืม
น้ำปลาร้าที่ไหนผิด
อัน
ตอนแรกคิดว่า
ก็ที่บ้านยายเล็กทำยายเล็กจะใส่พริกด้วยไง
คิดว่าจะเค็มอะแต่ไม่เค็มนะ
ไม่เค็มนัว
นัวจริง
เขาบอกว่านัว ถ้าใครชอบความนัวไม่พอก็มีผงชูรสให้ใส่เพิ่ม
ๆนัวจริง ๆนะครับ ผงชูรสเต็มๆนะครับ
ใช่ค่ะนัวค่ะ
ความนัว อืมก็ไม่นัวผงชูรสบดห่อ
อืม
แต่ก็เป็นข้าวปุ้นน้ำผงชูรส
สั่งเพิ่มใส่เพิ่มได้
นัวเวอร์
ใครนัวไม่พอ
นัวเวอร์เวอร์ อืม
ก็เติมพริกเข้าไปหน่อยมันจะได้รสชาติ
เส้นนุ่มเด้งนะ
ใช่เพราะเส้นสด ก็เติมพริกเข้าไปดิ
ทุกคนสามารถมาที่นี่ได้นะคะ
เพราะจะได้รสชาติ
น้ำปลาพริกอะ
เพราะว่าเขามีที่ถ่ายรูปให้หลายที่เลยค่ะ
ไม่เอา
คุณสามารถมาได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างลูก
มีสินค้า
อืม
มีมีบางก็นั่งในร้านได้ค่ะ อันนี้เขามีให้นั่งค่ะ
ขอกินก่อน
อืมลืมเปิดพัดลม เปิดไหมไม่เปิดหรอกมั้ง
ไม่ต้องเปิดก็ได้แม่ลมเย็นสบาย
จะปลิว ใช่ใช่
อืม
มันจะปลิว
ถ้าใครอยากมานะคะ ที่นี่อยู่ที่
ใส่เยอะๆหน่อย
นครพนมค่ะ
น้ำน่ะ แล้วก็พริกเติม
แล้วจะจะใส่อันนี้ด้วยนะ
นะ
เป็นร้านข้าวปุ้นค่ะ มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ
ใช่มีกาแฟด้วยนะ
พี่จะใส่อะไรไหม ก็ใส่ให้มันได้
ก็ใส่อันนี้น้ำทีนึงแล้วใส่นี้ทีนึงไง
ใช่ ก็ใส่ให้มันได้ซดน้ำดิ ทั้งสองน้ำอ่ะ
ตอนคืนมันก็จะเป็นร้านจิ้มจุ่มนะแต่ว่าเขาจัดร้านสวยมากเลย
คนอยู่นี่เขาก็จะมากินจิ้มจุ่ม
มีดอกไม้นะ มีสะพานแล้วก็มีธงริ้วๆอะ
คนที่นี่เขาก็จะกินจิ้มจุ่ม แต่คนที่มา
นี่ไงดอกไม้
จากทางอื่นอย่างเราก็ต้องมากินน้ำนัว
สำหรับคนที่มาเราไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหนนะคะห้องน้ำอยู่
แต่จิ้มจุ่มอะ อยู่บ้านเราก็มีไงเราก็มากินข้าวปุ้น
ทางนั้นค่ะไป
เกือบตก
อยู่
อย่าให้โดนเสื้อผ้านะคะ
สำหรับ เป็นจุดพักรถอย่างดีเลย
แถวๆหลังค่ะ
กลิ่นแรงมากเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อจะไปลง YouTube อย่าให้โดนเสื้อผ้านะกลิ่นติด
กิน
อืม
ถึงบ้านเลยนะคะ
จะไม่ได้ซื้อไปฝากคนที่บ้านนะเนี่ย
ไม่ซื้อหรอก
แล้วเขาเป็นอยู่
อืม
เก่งยายกับยายเล็กทำเป็นไหม
แต่ที่อังกฤษที่บ้านเราไม่ใช่เส้นบีบสด
อืม เส้นธรรมดาก็ก็คล้ายๆกันแหละ
เส้นที่เขาบีบแล้ว
อืม
พริกเขานี่เผ็ดมากเลยนะ
ใช่
ใส่นิดเดียวอะ
ไม่ต่างเออเผ็ดมาก
เพราะว่าแล้วก็หอมด้วยเพราะว่าเป็นพริกขั่วสด
หนูกินปีกไก่ทอดดีกว่า
จะรีวิวให้ดู
เอาลงเลย
กินมือเดียวไม่ถนัด
สวบคันใหญ่
มามามา
อืม
ๆ ก็ต้องสวบคำใหญ่ๆ
จะสวบให้ดูนะครับ
มันจะได้รสชาติ
จะสวบให้ดูอ่ะกินแบบ
สวบคำใหญ่ ๆใช่
เป็นตาแซบมันยังไงนะ
ใช่
กินแบบเป็นตาแซบอืม
ผักเยอะๆสิ ผักเยอะๆ สวบคำใหญ่
อืม
ๆ
อืม นี่ครับ มีผักลวกนุ่มดี หวาน กรอบ
เส้นเด็กนุ่มมาก
อืมนะดูนะ เดี๋ยวจะซดน้ำปลาร้าให้ดูว่ามันเป็นไง
เดี๋ยวหล่นใส่น้ำโคก
นี่
นัวดี เดี๋ยวมันหล่นใส่แก้วน้ำโคกแก้วน้ำโคก
อันนี้คือ น้ำกะปิ
อืมอันนี้น้ำปลาร้า
ปลาร้าอัน
อ๋อน้ำปลาร้า
อันนั้นน้ำกะปิ
นี้ปลาร้านั้นกะปิ
ดมดู ดมดู ดมให้กล้องกลิ่นออกไปข้างในช่อง YouTube อืมนัว
รสชาติเป็นไงคะ
นัว
เค็มนิดหน่อยนัวๆตอนแรกคิดว่าจะเค็มเหมือนน้ำปลาแต่ไม่ใช่นะ
นัว ไม่
อ่ะเดี๋ยวนี้เป็นน้ำกะปิให้ดู อืมซดกันแบบสดๆเลยนะครับ ปกติเราต้องเอาใส่เส้นนะ แต่นี่ซดให้ดูเลยครับ ดูดู เห็นไหม เห็นไหมตากล้อง เห็นนี่
เห็น
อ่าเห็นนะจะซดให้ดู
เห็น
ฟังเสียงซดนะอื้อหือโคตรนัวอ่าอย่างนี้เลยนะ ต้องกินน้ำตับ
ทางฝั่งคุณแม่เป็นอะไรคะ
อ่ะขึ้นคุณแม่หน่อย คุณแม่คุณแม่
อร่อยไหม
คุณแม่
คุณแม่จุก
คุณแม่นัวมากเลย
อร่อย
คุณแม่
คุณแม่พูดไม่ออก
อิ่มจนจุกเลย
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นกะปิ
คุณแม่ซดน้ำปลาร้าให้ดูหน่อยดิ
เขามีเครื่องปรุงให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสค่ะ
คุณแม่เผ็ดนะคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็น
อืม
เพราะแม่เติมพริกค่ะเผ็ดหอมเลยค่ะอร่อย
พริกป่นค่ะ อีกอันนึงนะคะ เป็นน้ำตาลค่ะ
อ่ะเพราะว่าเอาผสมกันนี่ก็โอเคนะ
อืม
นี่อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะคะ
ผสมกันอร่อยเลย
ก็อยากแม่กินผสม
ถ่ายหนูให้หน่อยเลือกกินปีกไก่โถ
จ้ะ อ่ะ
มีอย่างอื่นด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ปีกไก่ก็น่ากินนะ
มีหลายอย่างนะคะ
อืม
เรากินอันนี้เสร็จเราต้องกินข้าวผัดตามเพราะว่าไม่งั้นจะแสบท้อง
มีไก่โชว์
เพราะว่าจะแสบท้องต้องกินข้าวผัดด้วย
อืม
อือหือ
กินแบบเป็นตาแซบดิ
อืมมาลิซ่ากินแต่แซ่บจัง
อืม เคี้ยวกระดูกไปด้วย เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเลย เหมือนเหมือนหมาไอ้นั่นน่ะ
อืม
เคี้ยวเลย เออ ไม่ใช่ อันนี้พูดเล่นนะครับ อยาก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 นะอยากเคี้ยวจริงนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะจบทริปละ
เดี๋ยวมันจะนานเกินไป
มันจะนานกันสิบเก้าสิบนาทีแล้วอ่ะ อ่ะ ปิดช่องให้ดูหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เออเนี้ยก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ช่อง
ช่องยิปซีพาเที่ยวค่ะ พากินพาเที่ยวจ้ะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
อืมเอาไก่เอาไก่ใส่ให้ผู้ชมกินด้วย อืมชนกล้องเลย.